วันนี้เราจะมาทำไลฟ์สดเรื่องโต๊ะทานข้าวนะคะเรามาดูโต๊ะทานข้าวขนาด4ที่นั่ง ชุดนี้เป็นชุดที่ สำหรับลูกค้าที่มีสไตล์นะตัวนี้เป็นชุดลอฟนะคะมาใหม่ล่าสุด ชุดสไตล์นี้ถามว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหลายๆที่ ไม่เหมือนชุดนี้นะคะชุดนี้สวยตรงไหนลูกค้าดูหน้าโต๊ะนะคะ หน้าโต๊ะมีความหนา หน้าโต๊ะมีความหนามากนะคะที่อื่นส่วนใหญ่เนี่ยหน้าโต๊ะจะค่อนข้างบางตัวนี้หน้าโต๊ะหนามีความแข็งแรงนะคะความกว้างของโต๊ะจะอยู่ที่120 เซนนะคะ120 เซนความลึกจะอยู่ที่80 เซนนะคะความสูงคือมาตรฐานอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโต๊ะตัวนี้กว้าง120ลึก80 เซนเป็นโต๊ะทานข้าวขนาด4ที่นั่งตัวนี้มาใหม่ล่าสุดดีไซน์เป็นดีไซน์ลอฟนะคะขาเป็นขาเหล็กเป็นขาเหล็กที่หนาแข็งแรง โต๊ะประเภทนี้ข้อดีคือเรานอกจากเราจะใช้เป็นโต๊ะทานข้าวแล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะนั่งโต๊ะวางของเนื่องจากว่ามันมีความแข็งแรงสูงเก้าอี้ตัวนี้เป็นหนังพิเศษนะคะตัวนี้เป็นหนังพิเศษเป็นหนังช้างนะคะมีความนุ่มขาเป็นขาเหล็กตะกี้นางแบบลองนั่งแล้วถอยหลังออกจากเก้าอี้เนี่ยไม่ต้องกลัวขาจะโยกขาจะหักนะคะตัวนี้แข็งแรงมากนะคะชุดนี้เนี่ย ราคามาที่ 11,980 บาท 11,980 บาทเนี่ยจะประกอบไปด้วยโต๊ะ1ตัวและเก้าอี้4ตัวนะคะแต่ในช่วงแนะนำสินค้าเพิ่งเข้ามาประมาณ 3-4 วันเท่านั้นเองนะคะ ในช่วงแนะนำนี้เราลดให้ 50% นะคะเหลือเพียง 5,990 บาท ชุดนี้ได้ 5,990 บาทนะคะ โต๊ะอาหารชื่อรุ่นดาวินชีนะคะ รุ่นดาวินชี ราคาในไลฟ์สดลดอีก 1,000 บาทเหลือเพียง 4,990 บาท 4,990 บาทเนี่ยจะได้โต๊ะ1ตัวพร้อมเก้าอี้นั่งที่เป็นขาเหล็กแข็งแรงนะคะเก้าอี้นั่งอีก4ตัวข้อดีของโต๊ะอาหารที่เป็นขาเหล็กเนี่ยเนื่องจากว่าโดยปกติของการใช้งานจริงของเรานะคะเวลาเราขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้เนี่ยธรรมชาติของเราเนี่ย ลูกค้าสังเกตนะเวลานั่งบนเก้าอี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเราลุกเราไม่ได้ลุกขึ้นโดยตรงนะเราชอบน้ำหนักตัวเราเนี่ยนั่งลงไปแล้วลากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนน้ำหนักของเราที่ยากไปเนี่ยถ้าเป็นเก้าอี้ที่ไม่แข็งแรงนะคะเก้าอี้จะขาหักและขางอแต่เนื่องจากว่าตัวนี้ขาเป็นเหล็ก นะคะขาเป็นเหล็กไม่พอยังมีคานเสริมข้างหนึ่งเส้น รับประกันว่าขาไม่กางออก ไม่แยกออกแข็งแรงมากนะคะข้อแตกต่างของสินค้าตัวนี้ไม่เหมือนสินค้าที่อื่นเนื่องจากว่าหน้าโต๊ะเราเป็นหน้าโต๊ะหนาขาเป็นเหล็กและขาเก้าอี้ทุกตัวเนี่ยมีคานเหล็กคาด นั่งน้ำหนักขนาดไหนไม่ต้องกลัวเก้าอี้ขาแบะขาแยกออกนะคะตัวนี้